นายกรัฐมนตรีรับสั่งการให้ศึกษาขึ้นเงินเดือนข้าราชการค่าแรงขั้นต่ำกระทรวงแรงงานกำลังดำเนินการหวังยกระดับทุกภาคส่วนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำและการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่รัฐว่ากระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่จะยกระดับก็ต้องดูแลทั้งหมดในทุกภาคส่วนโดยได้มอบให้คณะทำงานศึกษามารายงานกับภายในสิ้นเดือนนี้ว่ามีความเป็นไปได้อย่างไร ส่วนจะสอดรับในเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยหรือไม่ นายเศรษฐาค่ะกล่าวว่าหลักการถือว่าสอดคล้อง แต่จำนวนเงินเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามแต่ละภาคส่วนสำหรับในส่วนของแรงงานจะขยับขึ้นได้เมื่อไรอย่างไร เพราะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะระบุว่าอาจจะไม่ได้ 400 ในทุกพื้นที่ นายเศรษฐากล่าวว่าเดี๋ยวต้องมาฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นายกเศรษฐาค่ะยังให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือตัวประกันไทยในอิสราเอลว่า เมื่อคืนนี้ได้พูดคุยกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งได้รับรายงานความคืบหน้าว่าได้มีภาพถ่ายของตัวประกัน จึงเข้าใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุดตัวประกันยังมีชีวิตอยู่และกำลังเจรจากันอยู่ มาต่อกันที่ความคืบหน้าของสสปูอัดวางคิวพื้นที่จอมทองตลอดทั้งวันไม่ชัดตามสมทบก้าวไกลสัมมนาระยองพรุ่งนี้ ความคืบหน้าของนายไชยามพวานมั่นเพียรจิตสสพรรคก้าวไกลค่ะที่ถูกพรรคก้าวไกลตัดสิทธิ์เรื่องคุกคามทางเพศวันนี้ มีรายงานจากแหล่งข่าวคนใกล้ชิดค่ะว่ามีภารกิจในการลงพื้นที่ในเขตจอมทองตลอดทั้งวัน ส่วนจะเดินทางไปจังหวัดระยองเพื่อร่วมสัมมนาของพรรคในวันนี้ทันหรือไม่นั้น ยังไม่สามารถตอบได้ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปร่วมสัมมนาด้วยหรือไม่นั้นก็จะแจ้งอีกครั้ง โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นวันที่พรรคก้าวไกลจะมีประชุมกรรมการบริหารและสสของพรรคเพื่อขอมติที่ประชุมในการขับนายไชยามพวานหลังกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคเห็นตรงกันว่านายไชยามพวานไม่ได้แถลงข่าวยอมรับผิดและขอโทษอย่างใจจริงตามหนังสือคำสั่งของคณะกรรมการบริหาร โดยเสียงส่วนใหญ่ภายในพรรคก้าวไกลรอบนี้ค่ะคาดว่าน่าจะเห็นตรงกันที่จะขับนายไชยามพวานออกจากพรรคศรีสุวรรณร้องปปช.สอบ2สสก้าวไกลคุกคามทางเพศชี้ผิดสำเร็จแล้วมีโทษร้ายแรงนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าจากมติของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับ2สสคุกคามทางเพศทำให้เห็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่า2สสที่ถูกกล่าวหามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริงอันถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญ 219 ด้วยเหตุนี้ค่ะจึงจะนำเรื่องร้องเรียนต่อสำนักคณะกรรมการป้องกันการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนและมีความเห็นว่าการกระทำของสสดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่หากวินิจฉัยว่าฝ่าฝืนจะส่งให้อัยการยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาเพื่อเพิกถอนตำแหน่งสส และตัดสิทธิทางการเมืองตามครรลองของกฎหมายต่อไปโดยโทษร้ายแรงค่ะอาจถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา10 ปีโดยส่วนตัวมองว่าความรับผิดชอบต่อสังคมของพรรคก้าวไกลนั้นน้อยเกินไปและการจะมาประชุมพรรคเพื่อมีมติให้ขับสสฝั่งธนออกจากพรรคเวลานี้ถือว่าสายเกินไปเพราะสังคมได้ตราหน้าไปหมดแล้วด้านไชยาคุยธรรมนัสแล้วไร้ปัญหาการทำงานปราบหมูเถื่อนคืบหน้านายไชยาพรหมมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าสำหรับความคืบหน้าเรื่องปราบหมูเถื่อนนั้นได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานเรื่องคดีที่ไปจับกลุ่มตู้คอนเทนเนอร์ในจุดต่างๆของฝ่ายสืบสวนสอบสวนและทาง DSI ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วและในส่วนของห้องเย็นที่ตรวจพบก็อยู่ในช่วงที่ให้เจ้าของห้องเย็นมาแสดงความเป็นเจ้าของสินค้าที่อยู่ในตู้ภายในระยะเวลา 5 วันเบื้องต้นค่ะก็เริ่มมีรายงานเข้ามาบ้างแล้วทั้งนี้นายไชยาได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องของปัญหาการทำงานที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเกิดขึ้นว่าได้ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วยังไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรในการทำงานเบื้องต้นก็ได้รับมอบหมายตามขอบเขตอำนาจหน้าที่และได้พูดคุยส่วนตัวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยปิดท้ายกันที่ข่าวอาชญากรรมคนร้ายบุกยิงกระหน่ำยิงสาโรจน์บางเข็มคนดังในวงการวัวลานเพชรบุรีเสียชีวิตตำรวจเร่งล่ามือปืนพันตำรวจเอกวันชัยขาวรำผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีเข้าตรวจสอบยิงกันในลานวัวหลังวัดเวียงคอยอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีที่เกิดเหตุค่ะพบศพนายเรืองโรจน์หรือสาโรจน์บางเข็มอายุ 42 ปีนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่จากการตรวจสอบค่ะพบบาดแผลที่เกิดจากกระสุนปืนจำนวน 4 แห่งคือต้นคอด้านหลังขมับขวาข้อศอกซ้ายและบริเวณดวงตาขวานอกจากนี้ค่ะยังพบปลอกกระสุนขนาด 9 มม.จำนวน 4 ปลอกตกอยู่ใกล้กับศพและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกลูกหลงจากกระสุนปืนที่ขาขวาอีก1รายคือนายอานัทอายุ 29 ปีสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะเล่าว่าช่วงที่เกิดเหตุคนในลานวัวกำลังชมวัวที่นำออกมาผูกระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชาย1รายใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวสวมหมวกค่ะจอดรถจักรยานยนต์ไว้ด้านนอกแล้วเดินเข้ามายิงนายสาโรจน์บางเข็มจากด้านหลังเมื่อล้มลงก็ยิงซ้ำจนเสียชีวิตจากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปขณะนี้ค่ะตำรวจได้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วค่ะสำหรับนายเรืองโรจน์ผู้เสียชีวิตค่ะเป็นที่รู้จักกันดีในวงการวัวลานของจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงภายใต้ชื่อสาโรจน์บางเข็มนอกจากจะมีวัวลานเป็นของตัวเองแล้วยังเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลจัดสรรพื้นที่ขายของในงานวัวลานให้กับแม่ค้าในจังหวัดเพชรบุรีแทบทุกลานอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News